ก็สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ พามาหาอยู่หากินที่เก่าครับ <laughs> เปิดคลิปแบบมืดครับพี่น้องพามาใส่เบ็ดครับมื้อนี้ นี่นะครับ ใส่เบ็ดที่เก่าครับเบ็ดไม้ไผ่ มื้อนี้เอามาบ่หลายครับประมาณสี่สิบห้าสิบลังนี่ละพี่น้อง โอ้มีเสียงกบฮ้องพร้อม <laughs> นี่นะครับตัวเบ็ดมื้อนี้ใส่ตัวเบ็ดบ่ใหญ่ครับ เบ็ดสแตนเลสครับพี่น้อง สาย พี อี สี่สิบปอนด์ครับ คันเบ็ดนี่ก็ ยาวเมตรหนึ่งพอดีครับ อ่ะเบิ่งเหยื่อมื้อนี้ครับพี่น้อง เหยื่อมื้อนี้เป็นเหยื่อใส้เดือนนะครับ เก็บใส่ถังสีไว้ <laughs> เหยื่อกับบ่หลายปานใดดอกครับพี่น้องนี่ครับ ก็ประมาณห้าสิบหกสิบตัวครับนับมาพอดี เหลืองานค่ำครับผม นี่ครับไม้ ก็เป็นไม้คล้องครับพี่น้องคล้องบ่ใหญ่ดอกครับแต่ก็สิลองเบิ่ง นะครับ กะสิใส่แล้วเรากลับกะสิพอเลยครับพี่น้องมื้อเช้าค่อยมายามอีกเทื่อนึงครับ เอาพอได้ปนก็เอาพี่น้องเนาะครับเอาเดี๋ยวมันก็ค่ำแล้วเนาะพี่น้องครับผมเหลืองานค่ำมื้อนี้ ก็เดี๋ยวสิเริ่มใส่เลยครับพี่น้องถ้ามีปลากินจังไรกะเดี๋ยวจังค่อย จะให้เบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับผมอ่ะรอลุ้นกันครับ ครับพี่น้อง ก็ใส่เบ็ดเสร็จแล้วนะครับพี่น้องผม <laughs> เมื่อยอยู่ครับ <laughs> ก็ เรากลับมาพี่น้อง มาเบื้องหลังนี่ครับ นั่นๆๆครับ คันเบ็ดโกงแล้วก็ดินอยู่พี่น้องไปฮะ ผุนผุนครับอยู่พุ่น ปลาดินอยู่พุ่นครับ ลงมาปลาอย่างครับ อย่าโอ้ยปากแน่นเลย อืมพอเห็นตัวปลาครับ เดี๋ยวต้อง ต้องล่วง ปลาอย่างครับพี่น้อง โอ้โหนะ ดูกันครับ ใช่ละ อยู่ปะ โอ้ยมันหกครับผม โอ้ยช่อนครับผม ปลาคอพี่น้องปลาคอนี่นี่ครับ นี่เห็นป่ะครับ ซูมป่ะกล่อง <laughs> ตัวบ่ใหญ่ไปไหนดอกครับ อ้าวมันติดดังล่ะ โอ้มันติดคล้ายๆว่า โอ้หลุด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  มันติดเหมือนกับเชือกครับผม แบบเชือกเก้าเขาครับ ตัวปลาเอ้า เนี่ยผมเอาปลาขึ้นก่อนครับพี่น้องมันติดเชือกครับ มันสะดุดเนาะพอปนอยู่ครับผม เอาขออยากเก็บปลาก่อนครับเบิ่งอีกครั้งหนึ่งนะพี่น้อง ในนี่เสียงปลาดินครับโอ้ดินอยู่ครับอยู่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  นี่ครับเปียกๆครับผม โอ้ ปลายังพี่น้องปลายัง ส่งสีสิไม่ใช่ โอ้ยปลาคอพี่น้องนี่ เอ้ยตัวงามเลยครับตัวนี้ เอาขึ้นมาไกลๆเอ้ย โอ้ยนะครับปลาคอ ยุคใดนี่ครับ โอ้คือจอยแท้พี่น้อง มึงครับมีแต่หัวครับผม เอ้าเดี๋ยวตัวนี้ผมสิปลดแล้วผมสิปล่อยเด้อพี่น้องเพราะว่า มันบ่เป็นตากินครับพี่น้องเบิ่งครับมีแต่หัวจอยครับอาจจะป่วย ตัวนี้ผมจะปล่อยเด้อครับผม โอ้ตัวงามอยู่ครับพี่น้องแต่ว่าจอยครับผมเอาเดี๋ยวสิปล่อยครับ ตัวนี้เนาะ เบาๆครับผมจอย เบิ่งอีกร้านนึงนะพี่น้อง อย่างนี้เสียงปลาดินครับผม อยู่บ่ อุ้ยอยู่ปลายังคือเห็นตาหาง อุ้ยปลาเนื้ออ่อนครับพี่น้อง นี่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 หรือว่าปลาตองหึ ปลาตองปลาตอง ปลาตองปลาตองปลาตอง ปลาฉลาดครับหรือปลาตองนั่นเองครับผม ตอนแรกนึกว่าปลาเนื้ออ่อน เอ้าเป็นปลาตองครับผม แต่ถือว่าใส่สวยครับพี่น้อง นี่ก็เหมือนแล้วพี่น้องยามเบ็ดเหมือนแล้วครับ เดี๋ยวปลาคอตัวหนึ่ง ปลานิ่นหน่อยตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ปลาตองตัวหนึ่งครับ เงี้ยหล่อนกับทุนหลังครับเรากลับมา <laughs> ก็เดี๋ยวรอรุ่นมึงมือเสาอีกทีหนึ่งครับบาสีมีแต้มเพิ่มบ่นะครับผมเดี๋ยวเจอกันมื้อเช้าครับพี่น้องก็สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้อง <laughs> ประมาณตีห้าครับผมก็ มาเริ่มเก็บเบ็ดครับพี่น้อง <laughs> เมื่อคืนแก ได้ปลาคออยู่ ได้สองได้สองแต้มครับพี่น้องแต่ก็ปล่อยไปตัวหนึ่งนะครับมันจอยเนาะ นะครับปลาตองตัวหนึ่งแล้วก็ปลานิ่นตัวหนึ่งครับปลานิ่นหน่อยนะครับ ก็บ่ได้ใส่หลายหลังครับพี่น้องใส่ประมาณสักสี่สิบกว่าหลังนะครับบ่เกินห้าสิบครับพอหาเยอะได้สามารถเนาะพี่น้องครับผม <laughs> เนี่ยใส่เดือนนะครับใส่รอบแรกอะ อ่าใส่เสร็จกะกลับมากับเรากลับมากับเหยื่อหมดเกือบทุกหลังเลยครับพี่น้องครับผม <laughs> เนี่ยก็บ่หลาย ก็บ่รู้ว่ายามเช้าสิมีโตให้เห็นบ่นะครับผมก็ลุ้นไปนำกันครับ ว่าสิมีผลงานบ่นะครับผมอ่ะ เดี๋ยวพยายามเบ็ดครับพี่น้อง อย่ามาหลายหลังครับพี่น้อง <laughs> มาเบื้องหลังนี่ครับพี่น้อง ขั้นต้องเป็นสีกงๆลงไปครับ แล้วก็มาลุ้นกันมีตัวอยู่บ่ อยู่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  โอ้โห เฮ้ย มายังครับผม โอ้ยช่อนครับผม พี่น้อง นี่ครับ โอ้ยใส่งามอยู่ครับผม ใส่ซ้ำเมื่อคืนนะครับผม เอา ประเดิมแรกครับแต้มแรกเช้านี้ครับผมมาครับผม ลุ้นต่อไปมันครับ บรรยากาศไม้ครับพี่น้องก็ประมาณนี้ครับผม เช้าแล้วครับผม <laughs> แล้วก็มาลุ้นเบื้องหลังนี้นำกันพี่น้อง เห็นบ่ครับ คันเบ็ดมันโกงเลยครับพี่น้องเห็นบ่ บ่รู้ว่ามีปลาอย่างเด้อพี่น้องเด้อ อยู่บ่ครับ โอ้ โอ้บ่อยู่ครับผม หลุดไปแล้ว เสียดายครับ <laughs> อ่ะลุ้นหลังไม้ครับพี่น้องครับผม โอ้ขั้นหักเลยครับพี่น้องมึงดูครับ น่าจะมีไส้ครับพี่น้องหลุดไปแล้วครับผมเอ้า ลุ้นหลังไม้นักมันครับ ครับพี่น้องเมื่อกี้ก็ได้ปลาตอกมาตัวหนึ่งครับ ตาย <laughs> ตัวบ่ใหญ่ปานใดครับ คิดว่ามันบ่ถึกก็เลยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งครับ มาเบื้องหลังนี่ครับผม คันเบ็ดมันโกงอีกแล้วครับพี่น้อง ปลายมันจุ่มน้ำครับผม ก็มาลุ้นเบิ่งนำกัน ว่าสิมีตัวบ่ มีห้อยดินอยู่ดิพี่น้อง เอ้า มันมีตัวครับผม <laughs> หลุดครับหลุดหลุดหลุดมันโกงเลยสิครับพี่น้อง โอ้ย เนี่ยก็บ่เหลือเอาลุ้นหลังต่อไปนำกันครับ มาลุ้นเบิ่งอีกหลังหนึ่งครับพี่น้อง นี่ครับผม หัวเปียกๆครับพี่น้องได้ยินเสียงดินอยู่นะครับเมื่อกี้นี่แต่บ่รู้ว่าถึงยังอยู่บ่ ยังอยู่อยู่ครับมีตัวอยู่ เห็นตัวแล้วเห็นตัวแล้ว ไอช่อนพี่น้องไอช่อน อืม ไอ้มันสิหลุด <laughs> นี่ครับ ก็ถือว่าใช้งานอยู่นะพี่น้อง อ่ะปลาขอสองตัวแล้วครับตอนนี้ พอได้อยู่พอได้อยู่ครับผมยังใส่เดือน ครับพี่น้องเบ็ดกะใกล้สิหมดแล้วครับ <laughs> เหลืออยู่แค่ลังสองลังเองครับเบ็ดข้างหน้านี่เองครับ เมื่ออีกครั้งหนึงครับพี่น้องสองพันเปียกๆครับ ส่งมีห้อยดินอยู่บ่ โอ้นี่เด้โอ้ไปอย่างนี้ โอ้ยปลานั่นนะพี่น้อง โอ้ยช่อนนี่ว่า นึกว่าปลาอีจนปลาอีจนครับพี่น้อง นี่ครับบอนปลาคอได้พี่น้อง ปลากระสงครับผม บ้านเฮาเกินปลาอีจนเนาะพี่น้องเนาะ ใส่งามอยู่ครับใส่ดีอยู่ครับ ประมาณขอมือ เอา รุ่นต้นทำกันครับเหลืออีกสองสามหลังนี่นะมั้งครับ มันมานอยู่ครับผม จะสรุปผลงานได้ครับพี่น้องตอนเช้าครับผม ก็พอได้กินอยู่ครับพี่น้องแต่สวยอยู่ครับ ก็อาจจะบ่ได้ทายเห็นทุกตัวด้วยครับผม <laughs> ปลาเล็กปลาน้อยนี่ก็บ่ได้ทายครับพี่น้องครับมีปลากดตัวหนึงครับ ปลาตองสองตัวครับผม เอ๊ะปลาตองสองตัวแล้วก็เป็นปลาเสี่ยมครับพี่น้อง นี่ครับ มันผมเอิ้นปลาเสี่ยมเนาะ ครับ เสี่ยมสองตัวครับผม ช่อนก็ถือว่าใส่งามอยู่ครับผม การร่วมกับมือขึ้นเราสองสามตัวกับพอได้กินอยู่พี่น้องครับผม ผลงานเหยื่อใส่เดือนเนาะ นี่ครับไม้ จริงๆกันเหยื่อใส่เดือนมันต้องใส่ช่วงน้ำหลากน้ำไหลนะพี่น้อง นี่น้ำกับบ่ทันได้มาดอกครับปีนี้มันแรงครับผมทางผมเนาะ ก็ใส่เล่าเบิ้งซื้อครับ ก็บ่ขาดปนครับได้ปนอยู่พี่น้องครับผม นี่ครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับมาด้วยพี่น้องครับผม คลิปนี้ขอจบส่ำนี้เด้อครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องกับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ